สวัสดีค่ะ Law Talk by PIMPRi's ค่ะ PIMPRi's Talking สรุปคำอธิบายพยานหลักฐานคดีแพ่งและคดีอาญา หนังสือที่เขียนโดยอาจารย์ธานี สิงหนาทนะคะ
สำหรับ EP นี้นะคะจะเป็นเรื่องวิธีการนำสืบพยานเอกสารค่ะ การสืบพยานเอกสารมีลักษณะเฉพาะ กฎหมายยอมให้รับฟังได้แต่ต้นฉบับเอกสารเท่านั้น ห้ามมิให้รับฟังพยานหลักฐานอื่นอันเกี่ยวกับข้อความในเอกสารนั้นรวมถึงพยานบุคคลด้วย แต่การสืบพยานเอกสารอาจมีข้อโต้แย้งถึงความถูกต้องแท้จริงของเอกสารได้ จึงต้องส่งสำเนาล่วงหน้าให้แก่ศาลและคู่ความฝ่ายอื่น เพื่อตรวจสอบความมีอยู่และถูกต้องแท้จริงของเอกสารนั้นก่อน การส่งสำเนาเอกสารล่วงหน้า มีหลักเกณฑ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 ซึ่งบัญญัติว่าให้คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงเอกสารเป็นพยานหลักฐานเพื่อสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนตามมาตรา 88 วรรค 1 ยื่นต่อศาลและส่งให้คู่ความฝ่ายอื่น ซึ่งสำเนาเอกสารนั้นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน หลักเกณฑ์ก็คือให้ส่งสำเนาเอกสารล่วงหน้าต่อศาลและคู่ความฝ่ายอื่นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน เป็นกรอบเวลาในการยื่นบัญชีระบุพยานครั้งแรกพอดี แต่การส่งสำเนาเอกสารต่างจากสำเนาบัญชีระบุพยานตรงที่ฝ่ายที่อ้างเอกสารนั้นมีหน้าที่ส่งสำเนาเอกสารต่อศาล1ชุดและคู่ความฝ่ายอื่น โดยผู้อ้างเอกสารจะต้องเป็นผู้จัดการส่งเอง ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคู่ความฝ่ายอื่นมาขอรับไปจากเจ้าพนักงานศาล คำว่าเอกสารตามความหมายในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 7 หมายถึงเอกสารหรือวัตถุอื่นใด ซึ่งได้ทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลข ผังหรือแผนแบบอย่างอื่น จะเป็นโดยวิธีพิมพ์ ถ่ายภาพ หรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้น ส่วนประกอบหลักสองส่วนก็คือเอกสารหรือวัตถุอื่นใด กับข้อความที่ปรากฏ ดังนั้นการนำวัตถุที่มีข้อความปรากฏอยู่ จึงอาจเป็นการสืบพยานเอกสารหรือพยานวัตถุก็ได้ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการนำสืบ หากนำสืบถึงข้อความที่ปรากฏบนวัตถุ จะเป็นการสืบพยานเอกสาร แต่ถ้าหากนำสืบถึงความมีอยู่ของเอกสารนั้น โดยไม่มุ่งสืบถึงข้อความที่ปรากฏ จะเป็นการสืบพยานวัตถุ เช่น ภาพถ่ายเป็นเอกสารได้ หากบันทึกข้อมูลไว้ แต่การนำภาพถ่ายเข้ามานำสืบในฐานะพยานวัตถุ ไม่ใช่พยานเอกสาร ไม่ต้องนำส่งสำเนาเอกสารตามมาตรา 90 ข้อความที่บันทึกไว้ในเทปบันทึกเสียง ไม่สามารถรับรู้โดยประสาทตา เป็นการนำสืบเสียงพูด เป็นพยานวัตถุ ไม่ใช่พยานเอกสาร ส่วนคำว่าสำเนาเอกสารหมายความว่า เอกสารที่คัดลอกหรือทำซ้ำมาจากต้นฉบับ โดยเจตนาให้เป็นสำเนาไม่ว่าจะทำโดยวิธีอัดสำเนาถ่ายเอกสาร พิมพ์หรือวิธีอื่นใดให้ปรากฏความหมายตรงกับต้นฉบับหรือคู่ฉบับ สภาพบังคับ ถ้าคู่ความฝ่ายใดไม่ดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ผลจะเป็นไปตามมาตรา 87 อนุ 2 ก็คือห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานเอกสารนั้นเป็นพยานศาลฎีกาวางเงื่อนไขว่าแม้ว่าฝ่ายที่จะสืบเอกสารไม่ได้ส่งสำเนาให้ถูกต้องตามมาตรา 90 วรรค 1 หรือวรรค 2 แล้วแต่กรณีก็ตาม หากในเวลานำสืบต้นฉบับเอกสารตามมาตรา 93 คู่ความฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ได้รับสำเนาต้องโต้แย้งคัดค้านว่าจะนำเอกสารนั้นเข้าสืบไม่ได้ เพราะไม่ได้ส่งสำเนาเอกสารล่วงหน้า จึงต้องห้ามไม่ให้รับฟัง ดังนั้นถ้าหากว่าไม่ได้โต้แย้งเนี่ยศาลก็มีสิทธิ์ที่จะรับฟัง หากคู่ความฝ่ายตรงข้ามไม่ได้โต้แย้งคัดค้าน และศาลรับเอกสารนั้นไว้ล่วงหน้าแล้ว ถือว่าเป็นกรณีที่ศาลดำเนินกระบวนพิจารณาผิดระเบียบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 27 คู่ความฝ่ายตรงข้ามจะต้องโต้แย้งคัดค้าน ขอให้เพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบของศาลภายใน 8 วันนับแต่วันที่ทราบ หากพ้นกำหนดก็ไม่สามารถหยิบยกข้อผิดระเบียบนั้นขึ้นโต้แย้งคัดค้านในภายหลัง ผลจึงกลายเป็นว่าศาลรับฟังเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานได้ ไม่ต้องห้ามตามมาตรา 87 อนุ 2 ข้อยกเว้นที่คู่ความไม่ต้องส่งสำเนาเอกสารล่วงหน้า ข้อแรกก็คือตามมาตรา 90 อนุ 1 เมื่อคู่ความอ้างอิงเอกสารเป็นชุด และคู่ความฝ่ายอื่นทราบดีอยู่แล้ว หรือถ้าไม่ทราบก็สามารถตรวจตราให้ทราบได้โดยง่าย เช่น จดหมายโต้ตอบระหว่างคู่ความในคดี หรือสมุดบัญชีของธนาคาร หรือเอกสารในสำนวนคดีเรื่องอื่น คู่ความฝ่ายที่อ้างเอกสารจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลขออนุญาตงดการยื่นสำเนาเอกสาร เพราะเป็นเอกสารชุด ซึ่งคู่ความฝ่ายอื่นทราบดีอยู่แล้ว หรือสามารถตรวจตราให้ทราบได้โดยง่าย และยื่นต้นฉบับเอกสารแทน โดยในทางปฏิบัติ หากไม่ได้ยื่นคำร้องขอส่งต้นฉบับเอกสารแทน แต่นำเอกสารฉบับจริงมายื่นในวันสืบพยานเลย และศาลให้สืบต้นฉบับนั้นได้ เท่ากับศาลอนุญาตให้ส่งต้นฉบับแทนการส่งสำเนาแล้วโดยปริยาย ข้อยกเว้นต่อมาคือข้อยกเว้นตามมาตรา 90 อนุ 2 เมื่อต้นฉบับอยู่ในความครอบครองของคู่ความฝ่ายอื่นหรือของบุคคลภายนอก ต้องยื่นคำร้องต่อศาลแจ้งให้ทราบว่าต้นฉบับเอกสารไม่ได้อยู่ในความครอบครองของตน ขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกเอกสารนั้นมาจากผู้ครอบครองแทนการส่งสำเนา โดยต้องยื่นคำร้องต่อศาลก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน ถ้าไม่ปฏิบัติตามมาตรา 90 วรรค 5 และมาตรา 123 ภายในกำหนดเวลา ผลเสมือนยื่นสำเนาเอกสารผิดเวลา อาจถูกตัดพยานตามมาตรา 87 อนุ 2 ได้ ซึ่งมาตรา 90 วรรค 5 บัญญัติว่ากรณีตามอนุ 2 ให้คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงเอกสาร ขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกเอกสารนั้นมาจากผู้ครอบครองตามมาตรา 123 โดยต้องยื่นคำร้องต่อศาลภายในกำหนดเวลาตามวรรค 1 หรือวรรค 2 แล้วแต่กรณี และให้คู่ความฝ่ายนั้นมีหน้าที่ติดตามเพื่อให้ได้เอกสารดังกล่าวมาภายในเวลาที่ศาลกำหนด คำว่าบุคคลภายนอกหมายถึงคนอื่นนอกจากคู่ความผู้อ้างเอกสาร และการที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งมีต้นฉบับเอกสารอยู่ในครอบครอง แต่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ศาลให้ส่งนั้น ถือว่าข้อเท็จจริงแห่งข้ออ้างที่ผู้ขอจะต้องนำสืบโดยเอกสารนั้น คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งได้ยอมรับแล้ว เป็นคำรับของคู่ความในศาลตามมาตรา 84 อนุ 3 สำหรับบางกรณีเอกสารอาจทำขึ้นหลายฉบับ เช่นมีคู่ฉบับสัญญาด้วย เช่นนี้ถือว่าคู่ฉบับเท่ากับเป็นต้นฉบับ ข้อยกเว้นตามมาตรา 90 อนุ 3 ถ้าการคัดสำเนาเอกสารจะทำให้กระบวนการพิจารณาคดีล่าช้า เป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความซึ่งอ้างอิงเอกสารนั้น คู่ความฝ่ายที่อ้างอาจยื่นคำร้องของงดการยื่นสำเนาเอกสารนั้น และส่งต้นฉบับเอกสารแทน ข้อยกเว้นตามมาตรา 87 อนุ 2 เป็นกรณีที่คู่ความไม่ได้ส่งสำเนาเอกสารตามมาตรา 90 แต่ศาลเห็นว่าเป็นพยานหลักฐานอันสำคัญซึ่งเกี่ยวกับประเด็นสำคัญในคดี ข้อยกเว้นนี้เป็นกรณีเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ศาลอาจใช้ดุลพินิจอนุญาตให้รับฟังเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานได้ ในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาก็สามารถใช้ข้อยกเว้นตามมาตรานี้ได้ แม้คู่ความไม่ได้อ้างเอกสารนั้นในศาลชั้นต้น ศาลก็อาจใช้ดุลพินิจอนุญาตให้รับฟังเป็นพยานหลักฐานในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้ตามมาตรานี้ส่วนกรณีที่ไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎเกณฑ์ตามมาตรา 90 ได้แก่ กไก่ การสืบพยานหลักฐานในการไต่สวนคำร้องปลีกย่อย ขไข่ คำแปลเอกสารต่างประเทศ ไม่ใช่ตัวพยานหลักฐานโดยตรง ก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ตามมาตรา 90 คควาย กรณีพยานวัตถุ เช่น ภาพถ่ายที่มีข้อความปรากฏแต่ว่าอ้างมาในฐานะพยานวัตถุ และงองู กรณีที่คู่ความได้แนบสำเนาเอกสารไปท้ายคำฟ้อง คำให้การ หรือคำคู่ความอื่นๆ ซึ่งจะมีผลเท่ากับมีการส่งสำเนาเอกสารนั้นให้แก่ศาลและคู่ความฝ่ายอื่นล่วงหน้าตามเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้ว ใน EP หน้าจะมาต่อในเรื่องการนำสืบด้วยต้นฉบับเอกสารนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ